ควรเลิก หรือไม่เลิก การอยู่เวรยาม การอยู่เวรยามสิ่งที่กำลังเป็นประเด็นในแวดวงการศึกษาของไทยณตอนนี้ เชื่อว่าคุณครูทุกท่านจะต้องได้อยู่เวร นับตั้งแต่ก้าวเท้าเข้าไปบรรจุจนถึงตอนเกษียณ ทำไมเราต้องอยู่เวรกันล่ะ ต้องย้อนกลับไปดูในระเบียบและตามหนังสือสั่งการที่ว่า เพื่อให้การรักษาความปลอดภัยและพิทักษ์รักษาคุ้มครองสถานที่ และทรัพย์สินของทางราชการ พ้นจากการจารกรรม โจรกรรม ก่อวินาศกรรม การบ่อนทำลาย อัคคีภัยและเหตุอื่นๆที่เป็นอันตราย การอยู่เวรรักษาความปลอดภัยมีเวรกลางวันและกลางคืน โดยปกติแล้วครูผู้หญิงจะอยู่เวรกลางวัน ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ส่วนครูผู้ชายจะอยู่ช่วงกลางคืน ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าของวันถัดไป การอยู่เวรยามยังจำเป็นอยู่หรือไม่ ปัจจุบันโลกเปลี่ยนวิถีชีวิตคนเราก็เปลี่ยนไป สิ่งต่างๆรอบตัวเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมาก การอยู่เวรยามหากเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่มีครูและบุคลากรมาก ในหนึ่งเดือนอาจจะได้อยู่เวรแค่คนละครั้ง แต่หากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีบุคลากรน้อย การอยู่เวรก็จะหลายครั้ง ไม่ต้องพูดถึงครูผู้ชายที่หายากและขาดแคลนมาก บางโรงเรียนไม่มีครูผู้ชายเลย บางโรงเรียนมีเพียงคนเดียว ก็เหมาเวรกลางคืนไปเลยสิคะ โรงเรียนขนาดใหญ่อาจมีคนที่อยู่เวรหลายคน อาจจะประกอบไปด้วย ครูเวร เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และนักการ ซึ่งอยู่หลายคนก็อุ่นใจ กลับกันโรงเรียนขนาดเล็ก นอกจากมีคนช่วยหารเวรน้อยแล้ว การไปนั่งอยู่โรงเรียนคนเดียวบางครั้งก็ทำให้เสียวสันหลังขึ้นมานะ สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่สิ่งที่มองไม่เห็น แต่เป็นคนเป็นๆนี่แหละที่น่ากลัวที่สุด เราไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาทำอะไรเราบ้าง บางโรงเรียนอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้าน หากไม่เกิดเหตุการณ์ก็ดีไป แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา ใครจะมารับผิดชอบต่อชีวิตและความปลอดภัยของเรา หากเจ็บตัวก็น่าจะได้กระเช้าเยี่ยม และเงินปลอบขวัญเล็กๆน้อยๆ แต่หากเป็นอะไรไป เงินมากแค่ไหนก็ทดแทนไม่ได้ และที่สำคัญคนในครอบครัวจะอยู่อย่างไร แล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรล่ะถ้าหากเราไม่อยู่เวร อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ ปัจจุบันโลกเราก้าวหน้าไปเยอะแล้วค่ะ เชื่อว่าทุกโรงเรียนติดกล้องวงจรปิด ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ทุกที่ทุกเวลา และมีฟังก์ชันแจ้งเตือนเมื่อมีการเคลื่อนไหวหน้ากล้อง แล้วถ้าเกิดไฟไหม้ล่ะ จริงๆเราควรติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับควันเอาไว้ตรวจจับควันในอาคาร และส่งสัญญาณเตือนให้เราทราบได้ หากเกิดไฟไหม้จริงๆ ขอแนะนำให้มีการทำประกันอัคคีภัยทุกโรงเรียน ในปีหนึ่งจะมีอย่างน้อยหนึ่งโรงเรียนที่เกิดไฟไหม้ และส่วนใหญ่จะเป็นอาคารไม้เก่าๆ ซึ่งอยู่มานานและเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี เสนอให้มีการทำประกันไว้ซะเผื่อเกิดเหตุจะได้มีเงินชดเชยเอาไว้ซ่อมแซม ถ้ามีคนมาติดต่อราชการล่ะ เชื่อว่าทุกคนมีโทรศัพท์คุยติดต่อกันได้ค่ะ จัดที่รับส่งเอกสารไว้ก็จบ และอย่างสุดท้าย ไอ โอ ที หรือ Internet of Things รู้จักไหม อินเทอร์เน็ตในทุกสิ่ง ทุกอย่างเชื่อมเข้ากับอินเทอร์เน็ตได้แล้วทำให้อะไรๆก็ง่ายขึ้น เปลี่ยนเถอะค่ะ เพื่อครู เพื่อการศึกษาไทย